ผมได้เจออาม่านะครับผมพอจังหวะที่อาม่าว่าง ผมก็ถามอาม่าอาม่าเจียเกียมซึ่งตู้อ่ะจีโหลมวยอ่ะเหล่าเหลาโอโอไกมิไกอาม่าบอกลืออ่อยใจลืออ่อยเหี่ยวมิไกคือก็มวยไกหอห่วยไก่
เฮียตีใหญ่ขอถามหน่อยเฮียรู้จักของในกระปุกนี้ไหมคืออะไร
ครับ รู้จักรู้จักครับนี่คือไช้โป๊ครับ
เหล่าไชโป้
ตั้งแต่เราใช้โป้สมัยผมยังเด็กๆยังยังทานอยู่เลย
อ่า
แล้วก็โหสมัยนี้หายากแล้วสภาพอย่างนี้เหรออย่างน้อยๆต้องไม่ต่ำกว่าสี่ห้าหกสิบปีหกเจ็ดสิบปีโอ้โหแจ๋วเลยเยี่ยม มีบุญนะที่ได้เจอได้เห็น ยากมากๆ
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมมีของโบราณเก่าเก็บมาคุยให้ทุกท่านฟังครับ ในกระปุกที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ในอดีตนะครับ สมัยตอนที่ผมวัยรุ่นช่วง สิบสอง ถึง ยี่สิบ กว่านะครับ ผมได้มีโอกาสไปทำงานที่ตลาดโบเบ แล้วมีอยู่วันหนึ่งครับ ผมไปเปิดเจอในตู้กับข้าว แล้วผมไปเจอกระปุกแบบนี้ครับ แต่ไม่แต่เป็นโหลแบบโหลโอวัลตินโบราณนะ ซึ่งก็เป็นโหลแก้วแบบนี้เหมือนกัน แล้วผมมองเข้าไปข้างในเนี่ย มันเป็นอะไรไม่รู้สีดำๆ แล้วมีสะเก็ดสีขาวๆเหมือนขึ้นรา ผมก็ตกใจผมก็ถามมาซอยโกผมว่านี่คืออะไร นะครับ ซอยโกผมบอกว่านี่คือของอาม่าอย่าไปยุ่งนะ อันนี้ของอาม่าแกรักแกหวงถูกไหมแล้วซอยโกผมบอกว่านี่คือเหล่าใช้โป้อ่าแล้วซอยโกก็ยุ่งแล้วซอยโกก็ไปทำงาน แล้วเสร็จปุ๊บผมได้เจออาม่านะครับผมพอจังหวะที่อาม่าว่าง ผมก็ถามอาม่าอาม่าเจียเกียมซึ่งตู้อ่ะจีโหลมวยอ่ะเหล่าเหลาโอโอไกมิไกอาม่าบอกลืออ่อยใจลืออ่อยเหี่ยวมิไกคือก็มวยไกหอห่วยไก่ผมถามใกล้สิมีหอห่วย เกียร์จะเหล่าใช้โป้ ฮะเหล่าใช้โป้ไกมีไกอาอาม่าก็บอกว่าลือไอ้จอยบอยเคียสิบไหลกุยจับนี้เจ้าอู่เฮียแซหอโหลือถ้อย ผมก็งงอาม่าบอกว่าเก็บมาต้องไม่ต่ำกว่า สาม สี่ ห้า หกสิบ ปี จึงจะขึ้นสะเก็ดเกลือ นะครับ ผมก็ถามว่า เก็บมากี่ปีนะอาม่าบอกว่า สี่ ห้า หกสิบ ปีจึงจะขึ้นสะเก็ดเกลือ ผมบอกอาม่านั่นไม่ใช่สะเก็ดเกลือ นั่นคือขึ้นราอาม่าบอกไม่ใช่แก้มุมสีแซโก นั่นไม่ใช่เชื้อราอาม่าก็เลยเปิดกระปุกโอวัลตินโบราณเปิดฝาที่เป็นพลาสติกออกแล้วยื่นให้ผมดู ผมก็เอามาดม มันเป็นกลิ่นหอมแบบประหลาด เป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นอับก็เรียกได้ เพราะของมันปิดอยู่ในโหลใช่ไหมแต่พอเปิดโหลปุ๊บอากาศออกซิเจนวิ่งเข้าไปในโหลเนี่ยกลิ่นมันหอมขึ้นมา แล้วเป็นกลิ่นหอมที่แบบหอมแบบประหลาดประหลาดหอมแบบเค็มๆผมก็ถามว่าไกมีไกอาม่าบอกเหล่าใช้โป้เหล่าใช้โป้ก็คือหัวไชเท้า ผมบอกนี่คือหัวไชเท้าใช่ไหมกีมวยไกเหล่าใช้โป้ไกใช้โป้คือจอไก่อาม่าบอกสี อาม่าตาเคียสิบเอ็ดกุยนี้เตี่ยอูซีโง่จับนี้เหลียว ผมบอกของสี่ห้าหกสิบปีเก็บอยู่ในโหลเก็บกระทั่งมันอยู่ในเนี้ยมันเสียแล้วมันมันดำซะขนาดนี้แล้วแม่ยังเอามากินได้เหรออาม่าบอกเสียงหอเจียอูจีบอยบออาม่าพูดนะครับอาม่าผมอาม่าที่โบเบเนี่ยเป็นจีนโผเล้งคนโผเล้งจะพูดแต้จิ๋วจะพูดช้าๆเนิบๆเปรียบเสมือนคนไทยภาคเหนือจะพูดแบบภาษาเนิบๆอาม่าบอกลืออ่อยเหี่ยวมีกายเหล่าใช้โป้ไกอูจีบอยบอลือไอ้จันหนีจ่อเคียสิบไหลกัวจับนี บอบอยซีดักเคียสิบอูหอแกผมก็เลยเริ่มศึกษาความเป็นเหล่าใช้โป้ถามจากอาซอยโกถามจากอาซอยเตี๋ยที่โบเบอาซอยโกบอกว่าพันธุ์ที่จะมาใช้ทำได้เนี่ยต้องเป็นหัวไชเท้าของเมืองจีนแล้วคนที่เมืองจีนเนี่ยก็จะทำกันเองเฉพาะในครอบครัวเก็บไว้รับประทานกันเองหรือเป็นของขวัญของฝากวิธีการทำครับก็เอาหัวไชโป๊ขนาดที่กำลังดีนะครับเอามาจัดล้างตัดแต่งอย่างดีแล้วก็ใส่อยู่ในไห นะครับแล้วก็เอาเกลือใส่เข้าไปคือจะมีแค่หัวไชโป๊กับเกลือสองอย่างหมักรวมกันอยู่ในที่เป็นปิดพี่ปิดอากาศแล้วก็คือไหน่าจะต้องถูกปิดอย่างดีนะครับแล้วก็เก็บไว้ในใต้ดินหรือเก็บไว้อยู่ในห้องใต้ดินหรือเก็บไว้อยู่ในส่วนลึกของครอบครัวของบ้านที่ที่แสงแดดไปส่องไม่ถึงนะครับแล้วก็เก็บอยู่อย่างนั้นนะครับเก็บอยู่นานๆเลยเป็นสิบปียี่สิบปีสามสิบปีแล้วก็เปิดออกมาพวกเราคนจีนแต้จิ๋วที่ได้มีโอกาสกลับไปเยี่ยมญาติที่เมืองจีนที่ซัวเถาญาติที่ซัวเถาก็จะนำเหล่าใช้โป้เหล่านี้ครับออกมาเป็นของขวัญของฝากฝากกลับมาถึงญาติที่อยู่ในประเทศไทยที่เดินทางมาจากประเทศจีนเข้ามาที่ประเทศไทย จะเห็นแล้วว่าเหล่าใช้โป้เนี่ยเป็นของที่ทำมาเพื่อเป็นของขวัญและของฝากคนจีนโบราณโบราณเท่านั้นที่เขาจะกินกันแล้วเขาคิดถึงนะครับเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งที่ปัจจุบันเนี่ยเกือบจะหายสาบสูญละเพราะผมเองก็ไม่เคยไปเมืองจีนนะ และเหล่าใช้โป้ชุดนี้ชุดนี้อยู่ในมือผมนี้ซอยโกผมที่ตลาดโบเบหลังจากที่รู้แล้วว่าผมมีความชื่นชอบอยากจะกินนะครับซอยโกผมได้ไปเมืองจีนล่าสุดและญาติที่เมืองจีนก็ได้ให้มาส่วนหนึ่งซอยโกก็แบ่งมาให้ผมส่วนหนึ่งโดยมามาบอกผมว่า เอาไปเก็บต่อนะเพราะซอยโกผมเนี่ยอ่าก็ก็แบ่งแบ่งสรรปันส่วนนะคนนี้ก็เอาไปหน่อยคนนี้ก็เอาไปหน่อยซอยโกผมว่าถ้าชอบกินก็เอาไปเก็บต่อให้มันทรงคุณค่านะครับอยู่ที่ประเทศจีนกี่ปีไม่รู้มาอยู่ที่ไซโกอีกกี่ปีไม่รู้แต่มาอยู่ที่ผมเนี่ยรวมๆได้ยี่สิบปีสองกระปุกนี้อยู่ที่ผมเกือบยี่สิบปีนะครับที่ผมรู้เพราะอะไรถ้าทุกท่านมาดูนะครับก้นของโหลอันนี้นะครับตอนปีที่ซื้อเนี่ยโหลเนี่ยผลิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับลองมาดูกันใกล้ๆตรงนี้ เท่ากับปีนี้ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า สองโหลนี้อยู่ในมือผมเนี่ยที่ผมเก็บใส่โหลเนี่ยคือ สิบห้า ปี แล้วช่วงที่ผมยังอยู่ในถุงตอนที่ไซโกเอามาให้ผมเนี่ยอีกประมาณ สี่ถึงห้า ปี ผมเลยตีว่าอยู่ที่ผมเนี่ยยี่สิบ ปีละ ส่วนอยู่ที่ไซโกกี่ปีผมไม่รู้ ส่วนอยู่ที่ประเทศจีนอีกกี่ปีผมไม่รู้ และทุกท่านลองดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผมเก็บมานาน จะสังเกตเห็นว่าในโหลมีน้ำออกมา ซึ่งน้ำตรงนี้นะครับเป็นน้ำมันที่ไหลมาจากตัวเหล่าไชโป้ไม่ใช่น้ำที่ผมใส่เข้าไปนะครับ คือวันแรกที่ได้มาจากไซโกเนี่ยเป็นเหล่าไชโป้แห้งๆยังเป็นสีน้ำตาล เป็นสีน้ำตาลเหมือนน้ำตาลอ่อนๆนะครับ แล้วเก็บไปเรื่อยๆ ความดำมันจะเกิดขึ้นเองตามอายุ สองโหลนี้ผมเก็บอยู่ในตู้กับข้าวนะครับ โดยมีกระดาษห่อ และตู้กับข้าวผมไม่โดนแดดไม่โดนฝนนะครับ แล้ววันนี้เป็นครั้งแรกครับที่สองโหลนี้ออกมาสัมผัสถูกแสงแดด ผมนำมาโชว์ให้ทุกท่านดู เพื่อให้ทุกท่านเห็นว่าน้ำมันในโหลตรงนี้นะครับ เป็นน้ำมันธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองจากการเก็บนานขึ้น ถ้าเกิดเราเก็บนานขึ้นนานขึ้น น้ำมันธรรมชาติก็จะระเหยและแห้งไปแห้งไปทำให้ตัวเนื้อของเหล่าไชโป้เนี่ยเกิดความนุ่ม เกิดความเหนียวและเกิดความหนึบนะครับ แล้วรสชาติของเกลือเมืองจีนที่หมักตั้งแต่วันแรกที่ดองหัวไชเท้าตั้งแต่วันแรก จนถึงปัจจุบัน ถ้าคิดกันเล่นๆกระปุกนี้ เหล่าไชโป้นี้นานเกิน สี่สิบ ปี สมมุตินะครับ สมมุติว่านานเกิน สี่สิบ ปี ทุกท่านดูว่าจากหัวไชเท้าหัวใหญ่ๆ หัวใหญ่ๆอย่างนี้ แห้งและเหี่ยวแล้วก็หดจนเหลือกระทั่งเหลือชิ้นเล็กๆอย่างนี้ ขออภัยนะครับที่ไม่ได้เปิดโหลและดึงขึ้นมาทุกท่านชม เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาที่เปิดให้ทุกท่านชมจากของภายนอกโหล ผมมีเรื่องเล่าให้ทุกท่านฟังครับ สมัยอดีตตอนที่ผมอายุ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ผมได้มีโอกาสไปทำงานที่ตลาดโบเบอาไซโกผมนะครับแต่งมาเป็นสะใภ้ที่ตลาดโบเบอยู่กับอาไซเตี๋ยวผมที่ร้านไทเชียงสะพานที่สี่ นะครับและที่อากงอาม่าซึ่งเป็นพ่อแม่ของอาซอยเตี๋ยวผมเนี่ยก็ยังอยู่ที่บ้านหลังนั้นนะครับและอาม่าเนี่ยทุกๆตอนบ่ายอาม่าจะมีทำเตี๋ยมซิมให้กับคนทุกคนในครอบครัวได้ทานรวมถึงลูกน้องและหลานๆเช่นผมเป็นต้นนะครับเตี๋ยมซิมที่ทำไปในแต่ละวันก็จะเปลี่ยนไปบางวันก็เป็นสาคูต้มถั่วเขียวบางวันก็เป็นมันต้มบางวันเป็นลูกเดือยต้มแล้วบางวันก็จะเป็นอาหารเป็นข้าวต้มซึ่งที่ร้านไทเชียงเนี่ยขายดีมากขายดีทั้งวันเลยพวกเราทุกคนก็จะเป็นเหมือนคนทำงานอาม่าก็จะเป็นเหมือนกองเสบียงคอยทำอาหารเสริมให้กับพวกเรานะครับบางวันก็จะเป็นข้าวต้มก็จะมีกับข้าวง่ายๆนะครับเป็นต้นว่าเกี๊ยมชายหรือเป็นเต้าหู้ยี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นผัดผักเป็นอาหารง่ายๆคือก็คือข้าวหนึ่งอย่างกับหนึ่งอย่างและในบางวันที่อาม่าก็ไม่ว่างเพราะอาม่าเนี่ยก็อยู่ช่วยอากงเหมือนกันครับช่วยอาซอยเตี๋ยอาซอยโกเหมือนกันก็คือจะช่วยทำเชือกมัดของช่วยมองช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยนั่นวันนั้นครับผมอยู่ที่แผงคือที่ร้านไทเชียงจะมีส่วนที่เป็นบ้านที่เป็นร้านค้าแล้วก็มีส่วนที่เป็นแผงที่อยู่ในตลาดตัวผมเองได้ประจำอยู่ที่แผงอยู่คู่กับอาซอยเตี๋ยภาษาจีนหลายๆอย่างที่ผมได้ก็ได้มาจากอาซอยเตี๋ยก็ได้มาจากลูกค้าของผมเองลูกค้าของทางร้านไทเชียงเองครับที่เวลาลูกค้ามาซื้อของ เราก็ต้องเจรจาต้าอวยเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วกัน นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมได้มีโอกาสฝึกความเป็นลูกแต้จิ๋วอย่างเต็มตัว และวันนั้นครับตอนบ่ายปิ่นโตครับปิ่นโตห้าสี่เก๊ะนะครับอาม่าก็ให้คนงานถือออกมาอาม่าเป็นคนทำนะครับหนึ่งคนจะได้หนึ่งเก๊ะผมเปิดปุ๊บเป็นข้าวต้ม มีเห็ดหอมก้อนดำๆเล็กๆอยู่ข้างในหนึ่งก้อน ผมก็เลยมองหน้าอาเตี๋ยว่าอาม่าทำอะไรมาให้กินอาเซเตี๋ยมองหน้าผมแล้วก็ยิ้มยิ้มอาเซเตี๋ยบอกว่าของดีอันนี้ของดีนี่คือของอร่อยนะครับผมก็มองแล้วก็ไม่เข้าใจด้วยความที่สมัยนั้นขายดีมากนะครับเราจะไม่มีเวลาทานอาหารเลยก็คือตอนที่กินข้าวกลางวันนะครับมือหนึ่งถือจานข้าวมือหนึ่งถือปากกาจดบิลลงของกินข้าวจดบิลแล้วก็วางจานข้าวปีนขึ้นไปบนสต็อกเพื่อหยิบสินค้ามาส่งให้ลูกค้าคือเวลาการข้าวหนึ่งจานเนี่ยเราจะมีเวลาสั้นมากอาซอยเตี๋ยสอนผมนะครับเราลูกคนจีนลูกมังกรเนี่ยเราจะกินอย่างเสือทำงานอย่างมังกรผมก็ถามความหมายเตี๋ยบอกว่าเราต้องกินข้าวให้เร็วเพราะถ้าเกิดเรากินข้าวเร็วเราก็จะมีเวลาไปทำงานอื่นๆได้มากขึ้นนะครับกินกินอย่างเสือทำงานอย่างมังกรก็คือกินให้เร็วและทำงานให้ใหญ่นะครับอาซอยเตี๋ยสอนเสมอครับเจ๊กจ้าตึงสังกังหมายความว่าถ้าเราตื่นแต่เช้าเราจะทำงานได้ก่อนคนอื่นครับเจ๊กจ้าตึงสังกังก็คือเราจะสามารถทำได้งานถึงสองอย่างหรือสองงานหรือทำงานที่ที่มากขึ้นคำสอนของอาซอยเตี๋ยผมยังเก็บนำมาใช้ในชีวิตประจำวันซอยเตี๋ยผมเก่งหลายเรื่องครับแล้วก็สอนผมหลายอย่างเป็นเสมือนพ่อเป็นเสมือนครูเป็นเสมือนพี่เป็นเสมือนเพื่อนซอยเตี๋ยผมเป็นเอกบุรุษที่เป็นต้นแบบเป็นเบ้าหลอมให้กับผมและก็คนอีกหลายๆคนวันนั้นซอยเตี๋ยบอกว่าอาม่าให้ของดีมาผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่าสิ่งที่อาม่าให้มาคืออะไรด้วยความที่เราทำงานเยอะแล้วเราหิวตอนบ่ายเนี่ยเราจะหิวใช่ไหมครับเราก็จะกินข้าวต้มซึ่งข้าวต้มก็จะร้อนกำลังดีอุ่นๆผมก็รีบตักอย่างเร็วเลยครับเพราะอย่างที่เรียนให้ทราบถ้ามือหนึ่งถือจานมือหนึ่งถือปากกาทุกท่านนึกถึงสภาพร้านค้าในอดีตออกนะยุ่งมากทั้งวันสิ่งที่ผมทำวันนั้นก็คือผมพุ้ยข้าวต้มอย่างเร็วเลยครับและด้วยความที่หนึ่งปิ่นโตนะครับข้าวต้มเกือบเต็มปิ่นโตแล้วมีเห็ดหอมดอกเล็กๆมาให้ดอกหนึ่งกลมๆผมก็ไม่รู้จะทำไงเนาะจะกัดก็ก็จะเสียเวลาผมก็เลยใช้วิธีการตักเห็ดหอมนะครับเข้าปากนะครับแล้วก็พุ้ยข้าวต้มเยอะๆจนกระทั่งข้าวต้มมันเต็มกระพุ้งแก้มแล้วผมก็ต้องเคี้ยวพอเคี้ยวปุ๊บผมก็คิดในใจเห็ดหอมอะไรทำไมวันนี้อาม่าทำเห็ดหอมเค็มจังใช่ไหมผมก็ไม่คิดอะไรแล้วมันก็หอมแบบประหลาดประหลาดแล้วมันก็นุ่มๆหยุ่นๆแล้วผมก็ต้องเคี้ยวข้าวข้าวต้มเนี่ยที่เต็มกระพุ้งแก้มพร้อมเห็ดหอมดอกเล็กๆดอกนั้นผมก็เคี้ยวไปคิดไปเห็ดหอมนี่มันหอมนะแล้วมันก็ประหลาดนะแล้วมันก็เค็มนะแล้วมันก็หวานปลาแรมปลาแรมแล้วมันก็อร่อยแบบบอกไม่ถูกเคี้ยวไปก็เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยทั้งข้าวต้มทั้งปิ่นโตเนี่ยมันมีเห็ดหอมแค่ดอกเดียวครั้งต่อไปต้องกินข้าวต้มเปล่าๆใช่ไหมผมว่าพยายามจะคัดแยกนะครับโดยเก็บเห็ดหอมไว้กระพุ้งแก้มข้างหนึ่งแล้วก็พุ้ยข้าวต้มต่อพุ้ยข้าวต้มต่อมันเป็นข้าวต้มที่อร่อยมากจนกระทั่งผมกินข้าวต้มปิ่นโตนั้นหมดผมก็ได้มีจังหวะว่างได้คุยกับอาเซเตียผมถามว่าเซเตียว่าเซเตียทำไมวันนี้อาม่า อาม่าไก่เฮียโกเจ้าหนี่เฮียหอเจี๊ยอาเซเตียผมยิ้มเลยครับยิ้มเสร็จอาเซเตียบอกไม่ใช่เฮียโกไก่หมูสี่เฮียโกผมถามไก่มันคืออะไรอาเซเตียบอกว่าไก่เหล่าไชโป้ผมตาโตครับฮะเหล่าไชโป้เหรอตั้งนั้นมาผมใฝ่ฝันและขออาม่าตลอดนะครับม่าขอกินเหล่าไชโป้หน่อยอาม่าบอกว่า กูกู้เจ้าอู่กีหวยอูกูกู้เจ้าอู่จิกหวยหรือหมอเตี่ยมเจียหนังเคี้ยสิบไรเฮียกุยนี่หรือไอเจียลีเตะครัวครัวนี่เจียหมอเจียจอจิกแอเลี้ยวเจียเลี้ยวไก่บอยบออาตีอ่ะนี่คือคำพูดที่อาม่าบอกผมแล้วผมจำมาจนถึงทุกวันนี้เหล่าไชโป้ของอาม่าสุดยอดและอร่อยจริงๆครับมีอยู่ครั้งหนึ่งครับอังงีฮงอึ้มเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่อยู่ในตลาดโบเบตัวผมต้องเรียกอาม่างีฮงอึ้มคำนี้เป็นคำที่อาม่าเรียกอังงีฮงอึ้มกับอาม่าเนี่ยสองคนเป็นเพื่อนกันอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเป็นคนที่มาจากลงเรือสำเภาจีนรุ่นแก่โบราณหนึ่งเดอะเดอะรุ่นเดอะเดอะเลยแล้วงีฮงอึ้มที่ร้านเนี่ยเขาตัดเกงแพรจีนนะครับจนถึงรุ่นลูกบริหารผู้มีอายุเยอะๆเนาะก็เขามักจะมานั่งคุยกันเล่านั่นเล่านี่เป็นความสุขของคนรุ่นเดอะๆวันหนึ่งอังงีฮงอึ้มก็ชรามากขึ้นเดินออกจากบ้านมาคุยกับอาม่าผมที่ตลาดที่ร้านไทยเชียงไม่ไหวก็ส่งลูกหลานคนหนึ่งมาบอกว่ามาถามอาม่าว่าอู่เหล่าใช้โป้บอเสียเตี่ยไอเจียคืออังงีฮงอึ้มเนี่ยเหมือนกับรู้แล้วว่าเวลาของตัวเองอ่ะจะเหลือน้อยลงเดินไม่ไหวละแล้ววันนั้นอยากจะกินเหล่าใช้โป้นี่แล้วรู้ว่าอาม่ามีพอจะมีเก็บอยู่ก็เลยส่งลูกหลานคนหนึ่งมาขอพออาม่าได้ยินเช่นนั้นด้วยความที่รักเพื่อนและคิดถึงเพื่อนเก่าเข้าใจหัวอกคนที่มาจากประเทศจีนลงเรือสำเภามาเมืองไทยรู้แล้วว่าความอยากจะกินเหล่าใช้โป้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่บรรยายเป็นคำพูดไม่ถูกแล้วเหล่าใช้โป้เนี่ยไม่สามารถหาซื้อได้มีเงินหาซื้อไม่ได้อาม่าก็เลยแบ่งหนึ่งส่วนเล็กๆนะครับใส่ถุงพลาสติกแล้วบอกให้ผมเดินไปส่งเดินไปมอบให้กับอังงีฮงอึ้มที่ร้านงีฮงซึ่งอยู่ตอกต้นโพตรงสะพานไม้สะพานที่สามเชื่อมกับสะพานที่สี่ผมก็เดินไปมอบให้แล้วก็นำคำพูดของอาม่าไปฝากอังงีฮงอึ้มว่าอาม่าตาอัวเขียเหล่าใช้โป้อะไรโหเลยโหเรือเอาหนังแกคิงเกียแล้วหงีฮงอึ้มก็ได้ทานเหล่าไชโป้สมใจปรารถนานี่คือหนึ่งในความสุขเล็กๆที่เราลูกหลานคนจีนคนที่เคยทานเหล่าไชโป้จะเข้าใจดีจะคิดถึงดีเรื่องนี้ก็คือหนึ่งในความทรงจำของผมที่ได้รับมาจากอาม่าที่ตลาดโบเบได้รับมาจากอาหงีฮงอึ้มทุกครั้งที่คิดถึงทุกครั้งที่ได้เล่าผมมีความสุขกับเรื่องราวของอาม่าผมเสมอ จากเรื่องที่ผมเล่ามาทุกท่านจะเห็นแล้วว่าหนึ่งในสุดยอดอาหาร ของเราลูกหลานแต้จิ๋วที่หากินยากมาก ในอดีตที่ตลาดเก่าเยาวราชมีอาแปะคนหนึ่งขายนะครับตอนนั้นก็ขายราคาไม่แพงตอนนั้นรู้สึกจะราคาหกร้อยหรือ หนึ่งพันสองร้อย นี่แหละตอนนู้นนะครับทองคำบาท หมื่นสองพัน นะครับซึ่งปัจจุบันผมไปมีเดินไปกลับไปหาแล้วเนี่ยไม่มีใครขายแล้วเพราะว่าการเก็บที่ยาวนานไม่คุ้มค่าทางการตลาดที่จะเอามาขายเป็นธุรกิจจึงกลายเป็นว่าของเหล่านี้หายากเป็นของเฉพาะครัวเรือนท่านใดที่มีญาติมีเพื่อนฝูงที่อยู่ประเทศจีนและเขายังมีการทำกินกันเองในครัวเรือนเอามาเล่าให้พวกเราฟังหน่อยมาเล่าต่อท้ายคอมเมนต์นี้ให้เยาวชนคนรุ่นหลังให้ลูกหลานคนจีนคนรุ่นหลังได้เข้ามาอ่านเรื่องราวของท่านได้เข้ามาฟังเรื่องราวที่ผมเล่าเพื่อให้เรื่องราวของเหล่าไช้โป๊สืบทอดอยู่ในสังคมลูกหลานแต้จิ๋วในเมืองไทยต่อเนื่องกันไปกาลลานานเหล่าไช้โป๊เมืองจีนเหล่าไช้โป๊ที่ เก่า เก็บมีประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่ามีรสชาติที่คุณจะหาที่ไหนไม่ได้ไม่ว่าคุณจะมีเงินเยอะแค่ไหนก็ตามสองกระปุกนี้ของผมผมก็คงต้องเก็บต่อไปอีกประมาณยี่สิบปีผมเชื่อครับว่ามีลูกหลานแต้จิ๋วในเมืองไทยอีกเยอะมากที่ไม่รู้จักเรื่องราวของเหล่าไช้โป๊ขอฝากทุกท่านนำเรื่องนี้ไปบอกต่อไปส่งต่อให้ภูมิปัญญาชาวบ้านหรือเรื่องราวของเหล่าไช้โป๊เรื่องนี้ จารึกอยู่คู่ผืนแผ่นดินไทยขอฝากถึงลูกหลานของผมเองนะครับเพราะสองกระปุกเนี่ยผมคงไม่ได้เปิดผมคงเก็บต่อไปอีกมากกว่ายี่สิบปีคำพูดนี้ฝากถึงลูกหรือหลานของผมนะครับวันหนึ่งข้างหน้าในยี่สิบปีสามสิบปีข้างหน้าลูกหลานของผมได้มาเห็นคลิปของอากงคนนี้ของเหล่ากงคนนี้ทำครอบครัวเราแซ่แต่เก็บรักษาต่อให้ดีให้ของที่ทรงคุณค่าอยู่คู่กับครอบครัวของเราสืบเนื่องต่อไปเหล่าไช้โป๊หรือทองคำสีดำประวัติศาสตร์ของภูมิปัญญาจีนแต้จิ๋วเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งครับ เหล่าไช้โป๊อ้อช่วยบ่อย
อ๋อ <laughs> จะเก็บ
อาอีเสียตาเอียถวยเอียถวยตาเจียวมวยเอียเหลา
ไม่รู้
เสียเอียเอียถ้วยเอียถ้วยเดี๋ยวอูกุยนี่
จะจับนี่ขี้แหละ
เดี๋ยวจับนี้ขี้สิมี
อ่า
อาอีปักเจียบ่อย
ปะ
ขอเจียวมา
ฮะ
เฮียตีใหญ่ขอถามหน่อยเฮียรู้จักของในกระปุกนี้ไหมคืออะไร
ครับ รู้จักรู้จักครับนี่คือไช้โป้ครับ
เหล่าไชโป้
ตั้งแต่เราใช้โป้สมัยผมยังเด็กๆยังยังทานอยู่เลย
อ่า
แล้วก็โหสมัยนี้หายากแล้วสภาพอย่างนี้เหรออย่างน้อยๆต้องไม่ต่ำกว่าสี่ห้าหกสิบปีหกเจ็ดสิบปี
อูจี้บอยอูบอ
ไม่มีทางอูจี้ก็บ่อยบอ
อูจี้บอยบอเปียงจับกิมสีหมี
อูจี้บ่อยบอ สีสีเตี้ย
อ่า
เพียงก็เป็นกิมเดียวจี้ยงจึงจึงอ้อช่วยเหรอจีจีปลุกแม่เดียว ไหลตังอ่ะ
อ่า คือเป็น
ไหลตัง
เป็นของที่ทรงคุณค่าแล้วก็มีเงินหาซื้อไม่ได้
ไม่ละใช่ใช่ใช่
อ่าขอถามเฮียหน่อยเฮียเคยได้มีโอกาสชิมไหม
สมัยก่อนชิมแต่ว่าไม่ใช่เป็นรสชาติอย่างนี้ไอ้อย่างรสชาติอย่างนี้มันมันมันหายากแล้วล่ะมันหาไม่ได้หรอก
อ่า อ่า
สภาพอย่างนี้แล้วเป็นรุ่นนี้ด้วยยิ่งหาไม่ได้ใหญ่เลย
ที่เฮียเฮียจำรสชาติได้ว่าเป็นยังไง
ก็มีทั้งเค็มหวาน
อ่า
เค็มเค็มหวานหวานหน่อยก็มันมัน
อ่า
กรอบอร่อยมากครับสำหรับกินกับข้าวต้มแจ๋วเลย
อ่า นั่นแหละ
ข้าวต้มแจ๋วมาก
วันนี้เฮียได้เจอแล้วเฮียรู้สึกยังไง
โอ้ยภูมิใจดีใจนึกว่าจะได้กระปุกนี้กลับบ้าน
<laughs>
<laughs> ถ้าได้กระปุกนี้กลับบ้านนะเป็นบุญวาสนาแล้ว <laughs> หาไม่มีอีกแล้วใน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 โลกนี้
มัน เหมือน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 พระเครื่องรุ่นโบราณ
ใช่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 
ที่นับวันจะมีน้อยลง แล้วคนที่มีอยู่ในครอบครองเขาก็ไม่ไม่นำมาเปิดเผย
โอ้โห ใช่ใช่โอ้รุ่นนี้เก่าแก่มากนี่
เนี่ยอันนี้ อ่าสองกระปุกนี้เก่ามากครับ
นี่อย่างน้อยๆถ้าผมคำนวณเล่นๆนะไม่ต่ำกว่า แปดสิบปี
อ่า
เพราะว่าตอนนี้ผมก็
อันนี้ยังไม่ถึง อันนี้ยังไม่ถึง เพราะสะเก็ดเกลือยังไม่ขึ้น
อ๋อเพราะผมนี่อายุต้องหกสิบเจ็ดแล้วมันก็ต้องสมัยที่ผมเด็กๆก็มาตลอดแล้ว
อ่า อันนี้ยังไม่ถึง อันนี้ยังเก่าไม่พอ
อ๋อ
เพราะสะเก็ดเกลือยังไม่ขึ้น
อ๋ออยู่ที่สะเก็ดเกลือด้วยดูไม่เป็น
เนี่ยมันมีสะเก็ดเกลือที่มันแห้งแล้วมันจะขึ้นมาแต่มันขึ้นอยู่กับการเก็บด้วยนะครับ
อืมอืม อืมอืมอืม
อย่างอาม่าผมเนี่ยเก็บในโหล เออในไห
อืมอืม
พอไหปุ๊บมันมืดไงครับ
อืมอืมอืม
แล้วเขาเก็บอยู่ในห้อง อยู่ในตู้กับข้าวที่มันไม่โดนแสงแดด
อืมอืม
อันนี้ผมเก็บในโหลใสเพราะผมหาซื้อไหไม่ได้
อ่าเออเออเออ
แล้วก็อันนี้แต่ผมเก็บอยู่ในห้องมืดนะครับ
ครับ
ห้องที่ไม่โดนแสงแดด มีวันนี้ครับที่เอามาโดนสัมผัสแสงแดด
อืมอืม
ครับเฮียขอบคุณมากครับเฮีย
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหแจ๋วเลยเยี่ยม มีบุญนะที่ได้เจอได้เห็น ยากมากๆ